พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้าต้นคิด
อาจารย์ครับ ที่อาจารย์ถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่ากล้องดิจิตอล SLR หรือเปล่าครับ
อ๋อใช่แล้วจ้ะกล้องดิจิตอล SLR จะมีขนาดใหญ่กว่ากล้องดิจิตอลชนิด compact เราสามารถกำหนดรูปแบบและตั้งค่าในการถ่ายภาพได้ด้วยตนเอง ใช้ถ่ายภาพที่มีรายละเอียดมากๆ และเรายังสามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมและถอดเปลี่ยนเลนส์ที่เหมาะกับการถ่ายภาพได้อีกด้วยจ้ะ
เอ๊ะ แล้วกล้องดิจิตอลชนิด compact กับกล้องดิจิตอลชนิด SLR ยังมีข้อแตกต่างอื่นๆอีกไหมนะ ส่งความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี